สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tarotknowledgeoracle ครับ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับชาวราศีธนูครับ มาดูกันว่า เดือนธันวานะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ พลังงานนะครับต่างๆของคุณจะเป็นอย่างไรจะเปิดดวงนะครับ เปิดคำทำนายดูครับจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายมีอะไรอยากจะบอกกับคุณครับ ชาวราศีธนู อืมโอเคนะครับ มีคำว่า Moon in Cancer ครับ หมายเลข สิบหก belonging ครับ a sensitive introspective phase ครับ มีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนานะครับของชีวิตของคุณ อาจจะมีการเดินทางเคลื่อนที่โยกย้ายครับ เพื่อความมั่นคงของชีวิตของคุณมากขึ้นครับ หรือนะครับ บางคนอาจจะเป็นการพัฒนานะครับตัวเองพัฒนาความสำคัญอ่าพัฒนาความสัมพันธ์ครับ หรือการพาตัวคุณเนี่ยไปอยู่เส้นทางที่ใช่มากขึ้น เส้นทางที่มั่นคงมากขึ้นครับ Sun in Scorpio ครับ Status work diligently toward your goal หลายๆคนอาจจะเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคง อาจจะเป็นการสร้างอ่า เขาเรียกการงานนะครับ อาจจะเป็นการอ่า การพาตัวเองไปถึงเป้าหมายครับ มันต้องใช้ความอดทนแน่นอน เพราะว่าราศีมังกรครับ หรือแคปิคอนเนี่ย คือความมั่นคง คือความหนักแน่นนะครับ คือความสม่ำเสมอครับในสิ่งที่คุณทำ ดังนั้นในช่วงเดือนธันวานะครับ โค้งสุดท้ายสิ้นปีเนี่ย มันมันมันเป็นเหมือนบางคนที่กำลังสร้างงานสร้างตัวตนเนี่ย ก็อาจจะต้องอดทนมากขึ้นนะครับ หรือการการวางรากฐานครั้งนี้มันก็เป็นการต่อยอดครับใน ไปให้คุณเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ลองมาดูพลังงาน มีอะไรอีกบ้างครับชาวธนู Moon in Aries ครับหมายเลข สิบสาม Courage ครับ Believe in yourself ครับ ถ้าใครกำลังแบบตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ อยากจะพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงงานนะครับ หรือการที่คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณกำลังรอคุณกำลังรอคอยครับ แล้วเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำมันนะครับ ดังนั้นจงเชื่อใจในตัวเอง ในพลังงานของไพ่ทั้งหมดมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนถ่ายพลังงานเพื่อรับพลังงานใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ดังนั้นอะไรที่มันซ้ำซากจำเจอะไรที่มันอยู่ในพลังงานที่มันไม่ใช่สำหรับคุณจริงๆ มันจะมีการที่คุณจะกระเทาะ เกราะที่หุ้มคุณอยู่อะครับ หรือเปลือกที่หุ้มคุณอยู่เนี่ยเพื่อโบยบินครับไปใน เส้นทางที่ที่ดีมากขึ้นนะครับ Believe in yourself จักรวาลกำลังบอกกับคุณครับว่าให้เชื่อมั่นในตัวเองครับ Courage คือความกล้าหาญเนาะดังนั้นเนี่ย ความกล้าหาญมันอาจจะมาพร้อมกับการที่คุณต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจงเชื่อใจในการตัดสินใจของตัวเองครับ เพราะว่า ดวงคุณนะครับหรือพลังงานของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่ในสามใบเนี่ย สิ่งที่จักรวาลนะครับกำลังจะบอกกับคุณเลยนะครับ หรืออยากจะให้คุณรู้ครับในช่วงเดือนธันวาหรือในช่วงโค้งสุดท้ายของสิ้นปีนี้ คือการวางแผนรากฐานอนาคตครับ การวางแผนความมั่นคงต่างๆของคุณไม่ว่าจะเป็นงานเงินนะครับ หรือความสัมพันธ์ที่อาจจะพัฒนาต่อยอดไปในเส้นทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าคืออารมณ์ของคุณ ชาวธนูครับ อารมณ์ของคุณเนี่ยจริงๆคุณเป็นคน อาจจะมีลัคนาธาตุน้ำอยู่ด้วยนะครับ เป็นคนที่ sensitive ใช่ครับอ่าเป็นคนที่ sensitive นะครับอ่าบางอย่างอะไรที่มันเป็นของคุณอยู่แล้ว มันก็จะเป็นของคุณครับ หรือจังหวะเวลาก็จะให้อ่า บางอย่างนะครับที่ เป็นของคุณเนี่ยเข้ามาในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นอะไรที่มันไม่ใช่แล้วคุณต้องทิ้งมันไปนะครับ มันก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วง เดือนธันวาคมนี้ก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณเหมือนกันครับ เดือนธันวานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายสิ้นปีครับ จะเป็นอย่างไรชาวธนู High Priestess ครับ King of Coins ครับ เงินครับเนี่ยครับ เรื่องเงินเรื่องความสุขในชีวิตครับ คุณต้องการความสุขในชีวิต คุณต้องการความสำเร็จทางการเงิน คุณต้องการธุรกิจต่างๆของคุณงานที่คุณทำเนี่ยให้มันสร้างเงินสร้างรายได้ที่มากขึ้น ผมเห็นความสว่างสดใสของชีวิตมากขึ้น ผมผมเห็นถึงเส้นทางของการเงินที่มันดีขึ้นมันโฟล์ขึ้นเข้ามาหาคุณดังนั้น ถ้าคุณกำลังเป็น new business ครับ หรือกำลังเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยนะครับหรือธุรกิจที่คุณทำมาตลอดอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มีเงินนะครับเข้ามามากขึ้นมีลูกค้าเข้ามามากขึ้นนะครับ หรือมีการลงทุนต่อยอดครับขยับขยายสาขากิจการของตัวเองก็ได้นะครับมันมีคำว่าทำงานหนัก เกิดขึ้นมาแต่การทำงานหนักอ่ะ มันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับในเรื่องราวการเงินแล้วก็มีคำว่า judgment นะครับ judgment คือกระบวนการของการ คือถ้าพูด judgment ก็คือคุณทำอะไรในพลังงานของคุณนะ คุณก็จะได้สิ่งนั้นนะครับหรืออีกคนอ่าหรืออีกพลังงานนะครับมันก็อาจจะเป็นพลังงานของ คุณไม่จำเป็นต้องการอ่าไม่ต้องไม่ต้องทำงานหนัก แต่คุณใช้จิตของคุณใช้กระบวนการของ manifestation ต่างๆเนี่ยในการทำงานแทนคุณ คุณรู้กระบวนการของการใช้พลังงานนะครับหรือมิติควอนตัมต่างๆเนี่ยในการดึงดูดเงินก็ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยในพลังงานของไพ่ช่วง ธันวานะครับโค้งสุดท้ายเนี่ยของสิ้นปีผมรู้สึกว่าบางคนมันมันคือกระบวนการของการพาตัวเองเนี่ย ไปสู่ การใช้ชีวิตครับที่ มันดีมากขึ้น ไปสู่การใช้ชีวิตที่เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้นด้วย The Lover ครับ แล้วก็มี Five of Coins Five of Coins Reverse ครับ ปัญหาทางการเงินต่างๆ หนี้สินต่างๆ เนี่ย ผมเชื่อว่าคุณจะบริหารจัดการได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของความ พลังงานของเงินของคุณมันมันดูฝืดเคือง มันดูแบบ ไม่โฟลว์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ในเดือนธันวาเนี่ยคุณคุณจะได้จับเงินมากขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือถ้าคุณมีเงินออกไปมีเงินเข้ามา มันคือธรรมดาอยู่แล้วนะ มันเป็นพลังงานของคุณต้องใช้เงินนะแต่แต่สำหรับบางคนมองว่าเวลาที่คุณใช้จ่ายเงินคุณอาจจะมีความรู้สึกกลัว มีความรู้สึกแบบ กลัวเงินหมดนะครับ ไม่กล้าใช้เงินดังนั้นคุณแค่ต้องเช็คความรู้สึกของคุณลึกๆครับ เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคือกฎแรงดึงดูดได้เหมือนกัน เวลาที่คุณรู้สึกกลัวในการใช้เงิน เวลาที่คุณรู้สึกขาดแคลนนะครับ เรื่องเงินเนี่ยมันก็จะไปดึงดูดกับความขาดแคลน ความเหนื่อย ความยากลำบาก ความทุกข์ต่างๆเนี่ยเข้ามาอีกนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญเลยสำหรับชาวธนูคือ คุณต้องมองเงินเป็นพลังงานของความรักให้ได้ คุณต้องมองเงินเป็นพลังงานของโอเค คุณมีเงินเข้ามา คุณมีเงินออกไปนะครับ เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตต่อไป แล้วก็ ใต้สำรับครับมันคือ Ace of Swords ครับ Ace of Swords เนี่ยคือการที่คุณจะพบช่องทางทางออกของสถานการณ์ความยากต่างๆนะครับในชีวิตไม่ว่าจะเป็น ปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะได้รับการ guideline ครับจาก intuition ของคุณหรือเสียงภายในของคุณ หรือสัญชาตญาณของคุณนั่นเอง The Lover เป็นพลังงานของความรักครับ มันก็อาจจะพูดถึงงานที่รัก คู่ที่ช่วยเหลือกัน support กันหรือการรักตัวเอง เมื่อคุณรักตัวเองคุณจะเชื่อใจหรือคุณจะเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วคุณก็จะเลือกใช้ชีวิตหรือพาตัวเองไปอยู่ในพลังงานที่ดีขึ้น Ace of Swords นะครับ อะไรที่มันติดขัดอยู่ในความทุกข์ความกังวลอะไรต่างๆ คุณต้องปล่อยมันไปครับ หรือมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ จังหวะเวลาที่คุณจะแก้ปมปัญหาต่างๆในชีวิตได้ เพราะว่ามันมีไพ่ของการตื่นรู้กระบวนการตื่นรู้เข้ามานั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับในไพ่ Moonology ครับ ดี วาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับชาวธนูครับในช่วงเดือนธันวาคมสุดท้ายสิ้นปีนี้ Practice gratitude ครับ ชัดเจนครับ ฝึกการสำนึกรู้คุณครับ มันคือวิธีหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณพบเจอความโชคดี พบเจอสิ่งที่ดี Last Quarter Moon in Sagittarius ครับ ราศีธนูเนาะ มันคือการจักรวาลกำลังบอกกับคุณโดยตรงเลยครับว่าให้ฝึกการสำนึกรู้คุณ สำนึกรู้คุณอะไร สำนึกรู้คุณที่คุณมีงาน สำนึกรู้คุณที่คุณมีเงิน สำนึกรู้คุณเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นว่า โอเค คือถ้าคุณมองว่าทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณทั้งดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ย มันเกิดมา มันมีเหตุมีผลให้มันเกิดมา คุณจะไม่ ไม่ทุกข์ใจกับมันอ่ะ คุณจะมีมุมมองต่างๆที่ เข้าใจ สถานการณ์ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะครับ สถานการณ์การเงินปัญหาทางเงินคุณต้องเข้าใจว่าปัญหาทางการเงินมันเกิดจากการที่ คุณนะครับอาจจะ ไม่มีองค์ความรู้ในเรื่องเงิน คุณอาจจะมี เอ่อไม่ได้มีการบริหารจัดการการเงินที่ดี คุณอาจจะใช้เงินเกินตัว คุณอาจจะกู้หนี้ยืมสินมาหรือก็ตาม อยากให้คุณรู้ว่ามันไม่ได้เป็น โชคชะตาอะไรที่มันทำร้ายคุณอะแต่มันคือกระบวนการนะครับของอาจจะเป็นราหูใช่ไหมครับ ราหูราหูเหนือหรือราหูใต้ของคุณเนี่ยเพื่อให้คุณเข้าใจว่านี่อาจจะเป็นบทเรียนกรรมของคุณในเรื่องราวของเงิน คุณยึดติดเงิน คุณเป็นทุกข์ คุณดึงดูดความทุกข์ครับ แต่คุณถ้าถ้าคุณมองเงินเป็น พลังงานชีวิตที่ดี ขอบคุณเงิน เวลาที่คุณใช้จ่ายเงิน มันก็จะช่วยให้ เขาเรียกว่า ปัญหาต่างๆทางการเงินของคุณเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น มันมันสามารถจัดการได้ทั้งภายในก็คืออารมณ์ความรู้สึกความคิด mindset ของเรา แล้วก็การจัดการบริหารจากภายนอกก็คือการ การดูการใช้เงินของเราอะอืมอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับคำแนะนำในเรื่องราวของงานครับสำหรับชาวธนูในเดือนธันวาคมนะครับหรือช่วงส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนะครับ The Fate ครับ Come to the Aid ผมเชื่อว่าทิศทางการงานของคุณจะดีขึ้น คุณจะมีความสุขกับงาน คุณจะรู้สึกขอบคุณงาน คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย คุณได้เจองานที่ชอบ งานที่ใช่ ได้เจอกับงานที่เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเอง บางคนถ้า ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในงานที่ใช่ คุณจะค้นพบกับงานที่ โอเคกับตัวเองมากขึ้น ดังนั้นไลฟ์สไตล์การทำงานนะครับ หรืองานรูปแบบต่างๆ มันคือการที่เราต้องหาครับว่า อะไรคืองานที่เหมาะเจาะกับเรานะครับ ทั้งเงินทั้งคุณภาพการใช้ชีวิตนะครับ work life balance ต่างๆ คำแนะนำนะครับในเรื่องราวของการเงินพลังงานการเงินของคุณ Change ครับ a change in a win ครับ การเงินมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมบอกนะไพ่ใบนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงกระแสการเงินที่ดีมากขึ้นนะครับ คุณอาจจะได้จับเงินนะครับที่มันมากขึ้นนะครับ แต่ผมต้องบอกว่ามันเป็นไปตามธุรกิจเนาะ คุณจะจับเงินมากน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่างานเนื้องานธุรกิจต่างๆที่คุณทำ ถ้าคุณจับงานอ่าถ้าคุณทำงานที่เป็นธุรกิจที่สร้างกระแสการเงินที่มันมากให้กับคุณอยู่แล้ว มันก็อาจจะมีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าคุณจับ งานที่ เป็นรายได้ประจำต่างๆเนี่ยมันก็จะติด ฐานเพดานเงินเดือนอยู่ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะมีช่องทางรายได้ที่มากขึ้นก็ต้องมองหาลู่ทางใหม่ๆนะครับ พลังงานความรักความสัมพันธ์ครับ A New Life ครับ หลายๆคนก็อาจจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ มีความรู้สึกแฮปปี้ มีความสุขกับความรักความสัมพันธ์นะครับ คนโสดเนี่ยผมรู้สึกว่าในไพ่ใบนี้มันคือการที่คุณรักตัวเองมากขึ้น ใครที่กำลังโสดหมาดๆหรือเพิ่งอกหักกับความรักมาจักรวาลกำลังบอกกับคุณครับว่าชีวิตใหม่กำลังรอคุณอยู่ ความรักครั้งใหม่กำลังรอคุณอยู่ คนที่ดีกว่ากำลังรอคุณอยู่นะครับ หรือสัญญาณของความรักดีๆเนี่ยกำลังรอคุณอยู่ดังนั้น ใครกำลังแบบรอให้คนรักกลับมาหรืออะไรต่างๆ มันอาจมีมันอาจจะมีช่วงบททดสอบว่ามันอาจจะมีคนรักเก่ากลับมา แต่ถ้ากลับมาแล้วมันก็อาจจะเป็นพลังงานของความทุกข์เหมือนเดิม แต่อาจจะมีคนใหม่เนี่ยที่กำลังรอคุณอยู่ก็ได้ แต่ถ้าคนรักเก่ากลับมาแล้วเขาปรับปรุงคุณปรับปรุงคุยกันตกลงกันนะครับ กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ไปแก้ที่ต้นเหตุของปัญหาว่าทำไมคุณถึงต้องเลิกลาในความสัมพันธ์นะครับ ถ้าคุณแบบ แก้ตรงนั้นได้ ชีวิตของคุณในความรักมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ความรักมันไม่ได้แค่ เป็นความรักที่มันยึดติดอะแต่ถ้าคุณเข้าใจความรักว่าเฮ้ยมันคือจิตวิญญาณ มันคือความรักโดยไม่มีเงื่อนไขอะครับ มันคือ มันคือการที่เราเห็นยอมรับด้านที่ดี ด้านที่ไม่ดีของคู่ของเรานะครับ มีความเมตตากัน มีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน มันก็จะเป็นส่วนประกอบที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นของคุณดีขึ้น พลังงานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมรู้สึกว่า ชาวธนูครับ ช่วงธันวาส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ชีวิตใหม่ นะครับ งานใหม่ อะไรใหม่ๆเนี่ยกำลังเกิดขึ้นสำหรับคุณนะครับ สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นสำหรับคุณนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลยสำหรับชาวธนูครับ ขอบคุณครับ